สวัสดีครับวันนี้ร้าน PC โซลาร์เซลล์ จะมาทดสอบ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่น 5,500 วัตต์ pure sine wave ยี่ห้อ CJ นะครับ กับ แอร์อินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียม NMC 140 แอมป์ระบบ 24 โวลต์นะครับ ว่าจะ ใช้ไฟ ไปเท่าไหร่แล้วก็ ใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 24.9 นะครับ 228 ด้วยต่อ จาก เบรกเกอร์จากไฟ บ้านออกนะครับโดยใช้ จากอินเวอร์เตอร์เข้าเสียบแทนข้างล่างมีเบรกเกอร์นะครับ เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมที่จะเปิด ตอนนี้ปรับใส่ standby ที่ 1.23 นะครับ เปิดเลยนะครับ ยี่ห้อ ไดกินนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ ทำงานแล้วนะครับ กระแสกระชากไปที่ 11 แอมป์ 12 14 นะครับขึ้น 14 แอมป์แล้วนะครับ 15 ตอนนี้พัดลมเริ่มหมุนแล้วนะครับ ของอินเวอร์เตอร์ จะทดสอบไปจน แบตเตอรี่เหลือประมาณ 20 กว่าๆนะครับ 20.2 นะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงาน พัดลมทำงานนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ข้างนอกหมุนนะครับ เปิดไปที่ 24 องศา ทำงานได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ แอร์ 9000 BTU นะครับ ได้สบาย ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ 15 แอมป์นะครับ จะดูว่ากระแสที่คอมเพรสเซอร์ตัดจะเหลือกี่แอมป์ ตอนนี้ 24.5 องศานะครับ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 40 นะครับ เริ่มเมื่อกี้ 1 ทุ่ม 40 ตอนนี้กินไฟไปที่ 22 แอมป์นะครับ รอจนกว่าคอมเพรสเซอร์จะตัดนะครับ เราจะ standby อยู่ที่ กินกระแสไปที่กี่แอมป์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงเป็น 24.6 แล้วนะครับ แรงดัน ส่วนฝั่ง AC ก็ยัง 223 นะครับ ตอนนี้กระแสเพิ่มขึ้นเป็น 22 แอมป์แล้วนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ถ้าห้องแคบๆมันจะประหยัดไฟมากกว่านี้นะครับ อันนี้ความเย็นยังไม่ได้นะครับ ทำงานได้นะครับ ยืนยันว่าทำงานได้ CG 5,500 วัตต์ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดแล้วนะครับ กระแส standby อยู่ที่ 1.54 แอมป์ ตอนนี้อุณหภูมิ 24 องศานะครับ ทำงานได้ 30 นาทีตัดนะครับ เริ่มต้นเวลา 1 ทุ่ม 40 ตอนนี้ 2 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ กระแส standby 1.54 นะครับ สำหรับกระแสขณะที่คอมเพรสเซอร์หมุนประมาณ 20 กว่าๆนะครับ 21-22 แอมป์ แต่ standby ค่อนข้างต่ำนะครับ 1.54 ถ้าเปิด 24-25 องศาเนี่ย ได้ทั้งคืนครับ 8 ชั่วโมง น่าจะถึงนะครับ ตอนนี้กระแสขึ้นที่ 1.5 นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 24 นะครับ ก็24 หรือ 25 คอมเพรสเซอร์จะทำงานเองนะครับ แต่ตอนนี้ยัง standby อยู่ที่ 2 จุด ตอนนี้ทำแล้วครับ ดึงขึ้นมา 24 องศานะครับ ก็ 24 แอมป์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ดึงกระแสนะครับ 18 17 แอมป์นะครับ 18 เฉลี่ยประมาณ 20 แอมป์นะครับ เวลาดึงนะครับ ไดกินนะครับ ตอนนี้กระแสดึงที่ 16 17 แอมป์ครับ แล้ว 17 คูณ 24 ได้ประมาณ 570 นะครับ 570 วัตต์ ดึงได้สบายๆครับ กับ CJ 5,500 วัตต์ Pure Sine Wave สรุปว่าสามารถ เปิดได้ นะครับ CJ 5500 วัตต์นะครับ คลิปหน้าจะไปทดสอบ แอร์ 12,000 BTU นะครับ กับรุ่น CJ 5500 วัตต์